ว่าด้วยพ่อบ้านมักลื่น มื้อนี้ก็สิมาจ่มให้ทุกคนฟังก่อนเนาะจ้าพี่น้อง ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีทุกผู้ทุกคนเด้อจ้าพี่น้อง แมวเหมียวก็สิให้พ่อบ้านไปซื้อของให้มื้อนี้ค่ะทุกคนค่ะ ก็ได้มาสมใจอยากอยู่ดอกค่ะ ก็พออุ่นใจอยู่ว่าใช้งานได้เรื่อง <laughs> เพราะว่าแมวเหมียวเฮ็ดสวนค่ะ มื้อนี้บ่ได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง บัดนี้นางบอกว่า ฉันซื้อในผักมาให้เธอเด้อ อ้าว ฉันซื้อมาบักหลายแล้วในผัก จั่งใด๋ซื้อมาตื่มอีก จั่งแม่นฮู้ดีเนาะ จั่งแม่นอันลื่นความคักเนาะ ว่าซั่น ฉันก็จ่มไปกึบหนึ่งจ้ะทุกคนค่ะ บัดนี้ฉันต้มซี่โครงไว้ว่าสิเฮ็ดต้มแซ่บ นางบัดว่าสิเฮ็ดบาร์บีคิวพะนะ โอ้ย หัวกะปวดทุกคนค่ะ ฉันก็เลยต้องมาเฮ็ดบาร์บีคิวให้ทุกคนกินค่ะทุกคนค่ะ ฉันก็ต้องงดไอ้ต้มแซ่บที่ฉันอยากกินไว้ซะก่อน เอาแพ็คใส่ตู้แข็งไว้ก่อนทุกคนค่ะ ก็ต้องมาเฮ็ดบาร์บีคิวให้ท่านสานะคะพี่น้อง โอ้ย จะแม่นนี่รวมลื่นความแฮงค่ะทุกคนค่ะ เว้าแล้วก็ได้ของแถมมาอีกนะ เห็นบ่ อันนี้ก็ลื่นคือกันเด้อค่ะพี่น้อง ซื้อต้นอันผักเบี้ยผักมา แมวเหมียวบอกว่าแมวเหมียวสิไปซื้อเองเลือกเองพะนะ ซื้อกะหล่ำไอ้ปีมา ฉันเคยซื้อแต่กะหล่ำปี แล้วก็ผักชีจีนก็ซื้อมาพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอา โอ้ย หัวกะปวด <laughs> นี่ล่ะพ่อบ้าน มื้อนี้นางบอกว่าเธอเฮ็ดบาร์บีคิวแล้วเธอ ฉันสิมอบหน้าที่ให้เธอเป็นคนดังเด้อพะนะ เอา ดังแนวใดล่ะว่าซั่น อ้าว กะดังไฟนี่เด้ เอา ฉันก็เลยว่า โอ้ย กูละนึกว่าให้เป็นดารงดาราว่าซั่น ให้กูดังไฟ มื้อนี้ก็สินำเสนอด้วยลูกสนเด้อจ้าพี่น้อง ติดไฟได้ดีดี ฝรั่งเขาเจ้าก็เก็บคือกัน ปานญาติบักม่วงหล่น หล่นลงบ่ได้ ฝรั่งเขาเจ้าก็ถือกะต่าห้อยไปเก็บโลดจ้าพี่น้องค่ะ คิดพ้อแต่ตอนเป็นเด็กน้อยไปหาญาติบักม่วงหล่นอยู่หน้าวัดเนาะจ้าทุกคนค่ะ ช่วงนี้แมวเหมียวก็มีกิจกรรมกับลูกๆ หลายกิจกรรมจ้าพี่น้องค่ะ ตัดหยงตัดหญ้า เฮ็ดโน่นเฮ็ดนี่ล่ะจ้าพี่น้อง ปีนี้ลูกชายแมวเหมียวใช้งานได้แล้วจ้าพี่น้องค่ะ เป็นบ่าวแล้ว ตัดหญ้าให้แม่ได้แล้วจ้าพี่น้อง เหลือแต่หาลูกใภ้ <laughs> ว่าไปนะจ้าพี่น้อง ไฟก็เริ่มติดแล้วจ้าพี่น้อง แมวเหมียวก็เริ่มย่างให้ลูกๆแล้วจ้าพี่น้อง เขาบอกให้เป็นคนดังก็ต้องให้สมเกียรติเด้อจ้าพี่น้อง <laughs> ก็ดังแล้วก็ต้องย่างให้เขากินพร้อมพู้นแล้ว นี่จ้า เป็นตากินบ่จ้าทุกคนค่ะ แมวเหมียวกะส่วนมากสิซื้อแบบสำเร็จจ้า เพราะว่าแมวเหมียวขี้คร้านนั่นเองจ้าพี่น้อง ก่อนสิไปกินกะขอเติมก่อนเด้อจ้าพี่น้อง พ่อบ้านเฮ็ดมาให้ก็เลยซิมให้เขาจักหน่อยนะคะพี่น้อง พอเป็นกระใสนะจ้า ก่อนสิไปฮอดคนอื่นได้กิน แม่ครัวก็ต้องได้กินก่อนนะจ้าพี่น้อง นี่เห็นบ่ เว้าแล้วก็น้ำลายไหลจ้าทุกคนค่ะ เหมือนคือจั่งหิวอีก <laughs> นี่ล่ะค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นการรอต้นเบี้ยผักต้นกล้าที่แมวเหมียวเพาะกล้าในบักไว้นะจ้าพี่น้อง จั่งใดแมวเหมียวก็สิมาอัปเดตให้ทุกคนได้ชมได้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะจ้าพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้ก็บ่ทันได้มีหยังหลายนะคะ กับการปลูกผัก แมวเหมียวก็เตรียมดินเตรียมต้นกล้าไว้เรียบร้อยนะคะพี่น้อง ที่ลงไปแหน่ก็สิมีผักบุ้งแหน่ ก็สิมีอันผักชี ผักชีลาว ผักชีจีนนะคะ ก็สิมีผักแป้นแหน่จั่งซี้นะคะ กับต้นกระเจี๊ยบเขียวจ้ะพี่น้อง โอ้ย เว้าผิดเว้าถูกเติมมาหลาย จั่งพ้อกันใหม่เด้อจ้า <laughs>